พระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ทรง เจดีย์ เล็ก พระพักตร์ ผลลูกประตูม มีมิติ คล้าย เป็น อาทิตย์อยู่ด้านหลังนะครับ ภาพซ้อนขึ้นมา มิติของท่าน โคนเกตใหญ่ จรดซุ้ม เนื้อมวลสารแกร่ง สวยงามมาก เป็นพระอีกองค์หนึ่งที่มีมิติ สวยๆแข้งหมอนฐานหมอน เนื้อยุบย่น ตามกาลเวลา ตรงนี้ที่เราเห็น มิติที่คล้ายๆตัวหนังสือบาลีนี่ ไม่แน่ใจว่า ในพิมพ์เป็นการแกะ ตัวหนังสือ บาลี หรือเปล่า เหมือนที่ ท่านผู้รู้หลายๆท่าน บอกมาว่า พระบางพิมพ์จะแกะ เป็น ภาษาตัวอักษรขอมโบราณหรือที่เรียกภาษาสันสกฤตตัวภาษาบาลีอะไรประมาณนี้ ตาม องค์พระก็จะปรากฏขึ้นคล้ายๆมิติตัวหนังสือแบบนี้บางท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่มันเป็นการ ยุบแยก ของการนูนการ อะไรของมวลสารหรือเปล่าของเนื้อพระเองหรือเปล่า หรือบางท่านก็จะว่าเรามโนกันไปเองว่ามีตัวหนังสือนี่นั่นอยู่บนองค์พระ ก็ว่ากันไปเนาะ สำหรับตาต้าบุรีรัมย์ก็เล่นพระตามชอบ ตามกำลังศรัทธา เป็นพระพุทธศิลป์ที่สวยงามมีเสน่ห์ของสมเด็จท่าน เห็นไหม พระจะมี ลักษณะ มีมิติ เส้นซุ้ม หดตัวคล้ายๆการม้วนตัวของเส้นขนมจีน รอยตัดขอบ ตอกตัด อ่าเขาก็ว่ากันไป นี่ สี่ด้านเลยนะที่เห็นรอย จะไม่เห็นด้านเดียว จะมีทั้งสี่ด้านเลย เด่นชัดมาก ดูสวยงามตา เป็นเกศจรดซุ้มนะครับ ไม่ใช่ทะลุซุ้ม นี่น่าจะเป็นติ่งเกิน ของแม่พิมพ์ที่แกะ นี่ วันนะ รอยปูไต่ ชัดเจน ตามความเก่าของพระโบราณ ที่มี พุทธศิลป์ เรามาส่องดูกล้อง กล้องขยาย เนื้อดินสอพอง หรือเนื้อผงพุทธคุณ อาจจะเกิดจากผงชอกผงอะไร ผง ปัทมัง อิทธิเจอะไรตามที่ท่านท่านท่านผู้รู้เขาพูดมาเนาะ รูเข็มเต๊ะๆ ก็จะเป็น จุดดำๆ พุทธศิลป์ที่สวยงาม หลายๆท่านก็ใฝ่สา ค้นหาว่า อยากจะได้สมเด็จแท้ๆราคาจับต้องได้ ทักมาครับ ศูนย์ แปด สอง เก้า แปด เจ็ด เก้า หก ห้า ตาต้าบุรีรัมย์ ยินดีแบ่งปันในราคาที่ท่านพึงพอใจ สวัสดีครับ